ป่าหิมพานต์เป็นดินแดนเร้นลับ ที่ตั้งอยู่บนมิติคู่ขนานกับโลกมนุษย์
ก็ป่านั้นมันเป็นนิทานหลอกเด็กคุณไปเชื่อได้ยังไงเล่า
นี่เราอยู่ไหนอะ
ป่าหิมพานต์ ถึงแม้ว่าป่าหิมพานต์เนี่ยมันเป็นป่าที่สวยที่สุดก็จริงแต่ในความสวยงามเนี่ยก็มักจะมีอันตรายแอบแฝงอยู่ตลอดเวลา
เมื่อวีรบุรุษผู้จุติจากโลกหวนคืน หิมพานต์จักฟื้นคืนจากกลียุค
คุณจะเอาอะไรจากมนุษย์กระจอกกระจอกอย่างผมเล่า
เจ้าไม่อาจฝืนโชคชะตากำหนดได้หรอก
สวัสดีครับวันนี้บิ๊กมีเดียกับรายการ Variety นะครับเรามาเจาะเกาะกับละครเรื่องใหม่ของไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับผมในปี 2564 เรื่องนี้เลยทีเดียวนะครับผมงานนี้ผู้จัดแป๊ป ณฤทธิ์ค่ายมายแอดเวิร์กร่วมทีมกราฟิกเมืองไทยบริษัท แฟทแคทจำกัดเจ้าของผลงานนาคีได้ฤกษ์บวงสรวงละครใหม่พิภพหิมพานต์ CG ตระการตาละครดราม่าแฟนตาซีรสชาติใหม่ที่ได้พระเอกมาดกวนหลุยส์สก๊อตโคจรกลับมาพบกับนางเอกแยม มทิราอีกครั้ง ร่วมด้วยนักแสดงอื่นอีกมากมายอย่างนิ้งสรัญญาที่มารับบทมัสยา
เมื่อวีรบุรุษผู้จุติจากโลกหวนคืน หิมพานต์จักฟื้นคืนจากกลียุค
นักพฤกษศาสตร์สาว ส่วนกระทิงขุนณรงค์รับบทจักรนายแพทย์หนุ่มหล่อและตะวริศรับบทพัดสนนายทหาร หนุ่มยศร้อยเอก เดี่ยวสุริยนต์รับบทเทพนรสิงห์แห่งวิมานทองเชิงเขาไกลลาด
เจ้าไม่อาจฝืนโชคชะตากำหนดได้หรอก
เรื่องย่อก็คือนะครับผมนะ เมื่อพิมพ์แยมมทิราจะต้องเดินทางเข้าไปในป่าหิมพานต์ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อตามหา อุลกัมมณีนะครับอุลกัมมณีนะครับผมแฟนๆ ละครช่อง 3 ก็คงจะทราบแล้วนะหมายถึงว่าอุกกาบาตที่นำมาเจียระไนถ้าเป็นเครื่องประดับเชื่อว่าเป็นเครื่องรางอีกอย่างหนึ่งของวิเศษที่จะสามารถนำมาช่วยทรงยศหมูสมภพพ่อบุญธรรมของเธอที่นอนป่วยอยู่โดยมีสุนทรต้นจักริดและพัดสนตาวริศ สองพ่อลูกที่หวังจะครอบครอง อุลกมณีไว้เองนะครับแต่การจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่หนุ่มกฤษหลุยส์สก๊อตพลานหนุ่มลูกชายของพลานนินสต็อปสหัสชัย
เมื่อวีรบุรุษผู้จุติจากโลกหวนคืน
ที่เคยเข้าไปและสามารถกลับออกมาได้
หิมพานต์จากฟื้นคืนจากกลียุค
พิมพ์จึงต้องออกตามหาเขาเพื่อพาเธอไปยังจุดหมายปลายทางในครั้งนี้
คุณจะเอาอะไรจากมนุษย์กระจอกกระจอกอย่างผม
ในการเดินทางสู่ป่าหิมพานต์ในครั้งนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าอันตรายข้างหน้าจะเป็นอย่างไรใครที่เฝ้ารอให้พวกเขาเดินทางมายังป่าหิมพานต์แห่งนี้และเรื่องราวจะจบลงอย่างไร
เจ้าไม่อาจฝืนโชคชะตากำหนดได้หรอก
ต้องตามลุ้นกันต่อได้ในละครพิภพหิมพานต์ที่เตรียมออกอากาศ ให้ชมกันเร็วๆนี้ทางช่อง 3 กด 33 ในปี 2564 ปีใหม่นั่นเองนะครับบทละครโดย
พานเป็นดินแดนเร้นลับที่ตั้งอยู่บนมิติคู่ขนานกับโลกมนุษย์
สรรัตน์
ก็ป่านั้นมันเป็นนิทานหลอกเด็กคุณไปเชื่อได้ยังไงเล่า
จิระบวรวิสุทธิ์กำกับการแสดงโดยทวีวัฒน์วันทาผลิตโดยบริษัท My at Work จำกัด
นี่เราอยู่ไหนอะ
ป่าหิมพานต์
ควบคุมการผลิตโดยแป๊บนฤทธิ์
ถึงแม้ว่าป่าหิมพานต์เนี่ยมันเป็นป่าที่สวยที่สุดก็จริงแต่ในความสวยงามเนี่ยก็มักจะมีอันตรายแอบแฝงอยู่ตลอดเวลา
ยุวบูรณ์
เมื่อวีรบุรุษผู้จุติจากโลกหวนคืน หิมพานต์จากฟื้นคืนจากกลียุค
คุณจะเอาอะไรจากมนุษย์กระจอกกระจอกอย่างผมเล่า
เจ้าไม่อาจฝืนโชคชะตากำหนดได้หรอก